วันนี้จะมาพูดเกี่ยวกับศึกเซ็กเพ็ก ศึกเซ็กเพ็กในสามก๊กนะครับศึกเซ็กเพ็กในสามก๊กนะจริงๆแล้ว โจโฉเนี่ยถือว่าเป็น อะไรเป็น แม่ทัพในกองที่มีศักยภาพนะมีแสนยานุภาพ สามารถตั้งตัวเป็นใหญ่ได้นะสามารถตั้งตัวเป็นใหญ่ได้แล้ว สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือโจโฉมีทหารเรือที่ชื่อว่า ซัวตงและซัวโฮเนี่ยเป็นนายทหารเรือที่มีความเชี่ยวชาญทางเรือมากนะครับ สมัยก่อนนั้นนะเขามีการรบกันทั้งทางบกทางม้าทางบกก็คือมีม้ามีช้างนะมีม้ามีช้าง เรียกว่าทหารบกหรือว่าทหารราบส่วนทางเรือก็จะมีทหารเรือเหมือนกันนะเออส่วนซัวตงและซัวโฮเนี่ยเป็นทหารเรือหรือว่าเป็นคนที่มีความเข้าใจเกี่ยวกับทะเลมากที่สุดนะ ก็เป็นนายทหารเรือที่มีความเชี่ยวชาญของโจโฉนะครับถือว่าเป็นเขี้ยวเล็บ อันแข็งแกร่งของโจโฉนั่นแหละนะครับไม่สามารถที่จะ ทำอะไรได้ วันหนึ่ง จิวยี่ก็ใช้กลอุบายเพื่อที่จะได้ ทำยังไงจะทำให้บุก ตีกองทัพเรือโจโฉได้เพราะถ้างั้นไม่มีทางชนะได้เลยนะก็ ยุแยงนะครับ ยุแยงเสร็จแล้วก็ ซัวตงและซัวโฮนี่ก็ทำเป็นมาสวาวิภักษ์ทำเป็นมาสวาวิภักษ์แล้วก็ทำเป็นจดหมายไปถึงมีจดหมายปลอมจดหมายเท็จจดหมายลวงทั้งนั้นแหละครับมีแล้วกลศึกเนาะก็ทำให้ โจโฉนั่นนะหวาดระแวง ในลูกน้องของตัวเองนะหวาดระแวงลูกน้องตัวเอง สุดท้าย โจโฉก็ต้องมา ฆ่าลูกน้องตัวเองตายนะเพราะว่าหวาดระแวงไม่เชื่อ เพราะว่าโดนทางจิวยี่นั้นนะ ยุแยงให้ทะเลาะกัน ให้ขัดแย้งกัน ให้ขาดความสามัคคีกัน สุดท้ายก็ ประหารชีวิตซัวตงและซัวโฮก็คือเป็นนายทหารเรือที่ฝีมือดี สุดท้ายจิวยี่ก็ยกทัพไปเผาทัพเรือโจโฉจนวอดวายครับเออจนหมด ก็คือโจโฉก็แทบจะเอาตัวไม่รอดนะครับในในจุดในศึกเซ็กเพ็กนั้นน่ะ เพราะฉะนั้นตัวนี้แหละก็เป็น อุปมาอุปไมยเปรียบเปรยว่าบางสิ่งบางอย่างนั้น การขาดความสามัคคี การยุแยง หรือว่าการยุแย่อ่ายุแย่ ให้มันเกิดความ หวาดระแวงซึ่งกันและกัน เกิดความไม่ไว้วางใจกันขึ้น ซึ่งเป็นกลศึกในกลยุทธ์ ซุนบูแล้วหรือว่าสามก๊กก็นำมาใช้กันอย่างได้ผล แม้แต่ถ้าเราเทียบมาถึงเรื่องของกรุงศรีอยุธยาแตกนะครับเพราะว่าเรามีศึกภายนอกภายในนะศึกภายนอกภายในนะเพราะฉะนั้นก็เป็นอุทาหรณ์เตือนใจ ที่ กองทัพเรือที่ยิ่งใหญ่ของโจโฉนั้นสุดท้ายก็ ถูกเผาจนวอดวายเพราะว่า ประหารชีวิตแม่ทัพนายกอง ที่มีความเชี่ยวชาญในทางเรือ เพราะว่าหวาดระแวงว่าจะไปเข้ากับทางจิวยี่ซะ อาจะไปเข้ากับสวามิภักดิ์กับก๊กอื่นซะ สุดท้ายตัวเองก็ ขาดขุนพลที่มีความเชี่ยวชาญไป ครับสวัสดีครับ